การได้รู้จักกับเขาเนี่ย ทำให้ผมได้รู้ว่า เขาเองก็มีความต้องการที่จะเรียนรู้ในทุกสิ่งที่เราหยิบยื่นให้ จะมากหรือน้อยก็ตามแต่ ไม่ต่างไปจากคนปกติทั่วไป และที่สำคัญก็คือ เขาต้องการโอกาส โอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเดียวกับเราทุกคน อย่างเท่าเทียมกัน
คือเลยเลย ครับคนดีนะครับตอนนี้ใคร จะจะจาง
ลูกทีมอยู่ในตลกคณะผมเนี่ยครับ ก็ได้ชวนสายันมาเที่ยว
เห็นในรถนั่งหน้ามาเลยครับนั่งหน้ามาแล้วเราบอกเฮ้ย เขาพาใครมาวะเนี่ยวันนี้ หน้าติ๊งต้องมาเลยอ่ะ เขาก็ลงมาแนะนำรู้จักว่านี่คือสายันอ่าบ้านเขาอยู่ตรงคอนโดเสนาทิพย์คอนโดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมก็เห็นสายันผมก็ขำผมชอบคนประเภทนี้ดูแล้วเออถูกชะตากันดี
สายันเขาก็จะไปไหนมาไหนกับพี่เด๋อมาตลอดอย่างเงี้ยค่ะแรกๆก็เอ๊ะรู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาที่พี่เด๋อใช้สายันไปเอาของในรถให้หน่อยแล้วก็เอากุญแจรถให้สายันอย่างเงี้ยเราก็ยังแปลกใจเอ๊ะ อ้าว พี่เด๋อสายันเขาไปเปิดประตูรถอะไรเป็นหรออะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกก็ไม่ได้ว่าเป็นคิดว่าเขาจะมีพรสวรรค์อะไรหรอกครับเพราะว่าเราเอามาอยู่เป็นเพื่อนก็ผมก็กะว่าเออขับรถกลับลาไปไหนอะจะเวลาไปถ่ายละครไปแสดงตลกก็มีเพื่อนนั่งคุยไปคือจะได้ไม่ง่วงไม่เหงาเพราะว่าผมไม่ <coughs> ไม่ใช้คนขับรถ ตอนนั้นนะฮะแล้วก็ยังไม่คิดหรอกครับว่ามีพรสวรรค์ผมก็ไม่กล้าเอาสายันขึ้นแสดงอยู่แล้วกลัวเดี๋ยวคนก็จะว่าหาว่าเอาคนแบบเนี้ย มาแกล้งหรือว่าเอามาทำมาหากินอะไรเงี้ย
ถามอะไรเขาก็ตอบธรรมชาติของเขาพวกเรานี่รู้สึกขำมากขำเลยขำน้ำหูน้ำตาไหลเลยอ่ะ
นี่ดู
โอ้โหสักอะไรวะน่ะ
มังกรไฟ
โอ้ยทำไมตัวเล็กอ่ะ
อ้าวตัวเล็กเจ็บนะแต่ถ้าเกิดใจไม่ถึงเนี่ยสักไม่ได้
เออ
อาศัยใจถึง
โอ้โห
เมื่อวานนี่หนึ่งต่อเจ็ด
แล้วร้านเขาขายดีไหม
ขายไม่ค่อยดีของมันน้อยคนเลยไม่เข้า
เหรอเห็นเขาว่าขนมอร่อยร้าน
แพ้โนเสียหมด ค่ะ โอ้โหแย่มาก
ตั้งแต่เห็นเขามาระยะเวลาหลายปีนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเขาเล่นตลกเก่งเนาะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์อยู่ในตัว
มาอยู่ในคณะใหม่ๆนะชาวคณะก็ยังไม่ว่าอะไรนะชาวคณะก็ขำด้วยคือทุกคนก็ชอบสายัน คือชอบที่ว่าตลกเป็นตลกของพวกตลกให้อยู่ข้างล่างเนี่ยเขาตลกมากเพราะหน้าเขาก็ตลกอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะขึ้นแสดงอะไรหรอกครับก็ คิดว่าเป็นเพื่อนแก้เหงาอยู่ในทีมคณะของเราฮะจะได้ไม่เหงา ก็เผอิญอยู่มาวันหนึ่ง เอ่อเขานึกอยากจะแสดง คือว่า ผมเห็นว่าแขกมันน้อยอ่ะที่คาเฟ่แขกมันน้อยก็ลองดูเอ้าสายันลองขึ้นเล่น นี่เขาก็เล่นได้แขกก็ขำนะพวกเราก็ขำเวลาเขารับมุกรับอะไรเนี่ยมันเออมันช่างมีพรสวรรค์หรือว่ามัน ปะมันเหมาะเหลือเกินเวลารับมุกจังหวะมันได้
ไหนลองให้เขาล
เอา โอละเนอ เออไอโอดินนะ
สวย
เป็นไง
สวย
นี่ชื่อสายันแต่ทำไมพากันเรียกเขาว่าติงอะตอง
เดียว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 
นั่นน่ะสิ ขอ โทษเถิดพี่น้องหน้าเพียงติ่งต้องแต่สมองเขาดี
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ความสามารถก็เป็นเยี่ยมละทัดนาเทียมหญิงชายถามอะไรก็ตอบได้เอานี่เท่าไหร่
สี่
นี่เท่าไหร่
สี่
สี่รู้ด้วย
พอนกหูตา
ตาบอ
ชอชิงอาตี
มิง
คอละคังอาดัง
แบง
แม่เขาสอนกันมาดี
แต่ว่าแม่สอนเลยมาดี
จงส่งเสริมให้เขามีโอกาส ถามอะไรตอบไม่พลาด
จริง
เอแล้ว
บี
เขานั้นเรียนมาจากไหน
เอาบอกเขาไปเลยพี่เรียนที่ไหน
ราม
ราม
เรียนปีไหน
ปีไหน
ไต่
ปี กระต่าย
ลา ลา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  ลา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  กลับไปบ้านแล้วเนี่ยนะไปนอนอยู่ที่บ้านเนี่ย นอนมองเพดานเนี่ยแล้วนึกถึงตอนที่ว่าเราเลิกเล่นมาที่เราเล่นที่เมื่อกี้เนี่ยแล้วมีสายันเล่นด้วยเนี่ยเรานึกหน้าสายันปุ๊บเราก็ยังขำอยู่เลย เรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ธรรมดาเลยเขาขำธรรมชาติมากขำจากคาเฟ่ไม่พอยังกลับมานอนขำเขาอีกครับ
สิบนิ้วประนมละครับผมวันทาท่านที่ได้มาละผมจะขอว่า
ปะทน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 ปะปะปะทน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 
ปะ
ทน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 ปะปะปะทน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 
มึงลองโทษเนี่ย
ทน
ไม่ใช่ ไหนโทนโทนเนี่ย
ทนทน
ทนทนไม่ใช่
ทนทน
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 ไม่ใช่ไหนทนทน ไม่ใช่
อะไรพี่ตายอย่างนี้พี่ไม่ไว้ใจผมเหรอ
มึงใช่ไหมโทนเนี่ย
ก็ผมโทนละปะโทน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 
ลองโทนเนี่ย
โทน
ไม่ใช่คอยดูหน่อยสิว่าใครเข้าใจไหม
ได้เลยครับ
เออคอยดูหน่อย ต่อไปจะเล่าว่าเรื่องราวเศร้าโศกที่คนทั้งโลก ที่คนทั้งโลกเขายังหวั่นไหว
ปะโทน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 ปะปะปะโทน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 
วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกา วันนี้นาวังว่าจำได้
ปะโทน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 
ทน
อะไรพี่
ปะทนทนทน
ปะทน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 
หรือมึง
ไม่ผมอะปะทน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 
เป๊ะผมเป๊ะ
หรือว่าวงแตกแล้วประสาทเสียแกล้งแอบทำ ไหน
ทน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 
ไม่ใช่ นี่อาเจกไว้คอยดูหน่อยสิว่าใครทำอ่ะ
ได้เลยครับ ชัด
รู้เปล่า
ครับผม
พี่น้องชาวใต้และต้องไล่สุขเพราะว่ามีทุกข์อุทกภัย
ปะทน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 ปะปะทน
ปะปะปะ
กี่บาทเนี่ย ทน ปะทนทนทนเนี่ยทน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  กูไอ้ตีแน่เลย
อะไรพี่เสียงผมสูงเสียงที่ไหนเราแต่งต่ำปะทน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 
แล้วปะทนทนทนเนี่ย
ปะทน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  ทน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 
ไหนลองปะทนทนเนี่ย
ปานโทน
เออไม่ใช่เว้ย
ชัดเลย เออ
ตอนนั้นมันเป็นเวลาดึกไม่มีใครรู้สึกว่าจะเกิดภัยอะ
ปะทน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 ปะปะปะทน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 
ปะ
ทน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 ปะปะทนทน
ไหนมึงปะปะปะโทปะเนี่ย
ปะทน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 ปะ
ไม่ใช่ ปะ
ทนทนทน
ปะทนทน
ปะทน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 
ไหนทำปะโทนโทนเนี่ย
ปาโทนโทน
ไม่ใช่เว้ยเออ
แล้วเสียงมันยังไงเลยคนนั้น
ตอนนั้นมันเป็นเวลาดึกไม่มีใครรู้สึกว่าจะเกิดภัยอ่ะ
ปะทนทนทน
ทน
ปะปะปะทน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 
ทน
ทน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 ปะปะปะ อะไร
เฮ้ยพี่เป็นไรวะ
อ้าว
ตกใจกันเองอ่ะ
ตกกระจายกันเอง
พรสวรรค์เนี่ยเขาให้มาเนี่ยไม่เท่ากัน แต่พรแสวงเนี่ยเขาให้มาเท่ากัน แต่คนเรามักจะใช้ไม่เท่ากันนะครับแต่สำหรับสายันเนี่ยเขามีพรสวรรค์ แล้วเขาใช้พรแสวงอย่างหนักเลยเขาใช้คู่กันไปด้วยในสัดส่วนที่พอกัน
หมอครับ
อ้าวว่าไง
หมอครับหมอ
สวัสดีสวัสดีเชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อน เป็นไงอ่ะวันนี้มาหาหมอเป็นไรเหรอ
เมื่อกี้ มดเลยครับ
ทำไมนะ
เมื่อกี้มด
ชอบกินมดเหรอ
ครับผม
อ้าวทำไมอ่ะทำไมไปชอบกินมด
ชอบ ชอบกินอ่ะ
มันอร่อยมากเหรอเห็นมดแล้ว
อร่อยครับ
เหรอ
ครับ อืมอร่อยเลย
นี่กินแมงวันเลยเหรอ
อืมชอบชอบชอบ
โอ้โห โอ้โหอาการ
อร่อยนี่นี่โอ้ยมองมอง
อะไร
อร่อย
โอ้นั่นไหนนี่บินไปตัวแล้วนี่
โอ้โห
นี่กินแมลงอย่างนี้อยากหายไหมเนี่ยอยากหายไหม
หาแล้ว
อยากหายหายแล้วที่ไหนแล้วก็ยังกินแมลงอยู่เลย
ก็บอกหมออืมโอ้ยมันขี้อ่ะ
ไม่ใช่แมลงเหรอ
ครับ
อุ้ยเอางี้แล้วกันถ้าอาการแบบนี้นะไม่ดีหรอกเดี๋ยวสังคมรังเกียจ
ครับ
เอาอย่างนี้แล้วกันกินยาของหมอแล้วกัน
โอ้โหอืมผม
อาการหนัก อ่ะ
อืม
ขี้ โอ้ยเดี๋ยวนี้มีแต่ข่าวโหดร้ายทั้งนั้นเลย ฆ่าข่มขืนเด็ก กงอยู่คนเดียวระวังนะพวกจะมาข่มขืนเข้าล่ะ
เดี๋ยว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 เฉียบนู่นเลย
แหมล้อเล่นนิดหน่อยก็ทำเป็นโมโห พูดก็พูดนะ ปีนี้กงแก่มากเลยตาตกหน้าเหี่ยวไปหมดแล้ว
ไม่ ไม่จัดจริงเอ้ย
เหนื่อยใจเลยคนเราแก่แล้วนี่ แล้วนี่ก็ใกล้แซยิดด้วย วันเกิดกงกงจะนิมนต์พระกี่องค์อ่ะ
เอาสี่
สี่ อ๋อสงสัยจะนิมนต์พระข้างบ้านอีกห้าองค์อ่ะคงจะแบบนั้นอ่ะเป็นเก้าองค์ เพราะวันเกิดวันมงคลต้องเก้าองค์ กง อย่างสองบวกสองนี่เป็นเท่าไหร่กง
เอา สี่
สี่เออกงยังจำได้ แล้วสองบวกหนึ่งอ่ะ
จะมาสาม
โอ้ยสองบวกหนึ่งปักบวกไปบวกมาเป็นสามแล้วหนึ่งบวกหนึ่งแล้วกง
ห้าหก
หก อ๋อสงสัย กงจะบวกผิด หนักใจครับตอนแรกหนักใจมากเลยครับเพราะเวลาเราเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเดินลงจากเวทีเนี่ยพอเดินพ้นแขกปุ๊บเสียงข้างหลังเนี่ยเราเราเราจะได้ยินเลยเสียงจากแขกบอกว่าเฮ้ยคณะเด๋อไม่มีอะไรแล้วนี่ว่าเดี๋ยวนี้พึ่งคนปัญญาอ่อนแล้วไม่มีอะไรเล่นกันแล้วเนี่ยถึงเอาคนแบบนี้มาเล่น เราเดินมาเราได้ยินข้างหลังเนี่ยเรามีความรู้สึกคิดมากเหมือนกันครับ
เพราะผมรู้แล้วว่าใครๆก็ต้องคิดแต่ผมใจผมสำคัญกว่าเพราะผมคิดว่าผมทำด้วยใจครับ
ไม่ใช่ว่าเราไม่มีอะไรเล่นเรามีแต่ในเมื่อเรามีตัวสายยันมาเนี่ยเราก็ต้องเล่นกับสายยัน อ่ะเพราะเราเป็นตลกเราต้องการให้คนขำครับแต่ในเมื่อสายยันขึ้นมาเล่นแล้วเนี่ยคนเขาขำครับ ขำมากด้วยครับไม่ใช่ว่าขำน้อยๆเราเลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยเลิกคิดได้เลยเลิกคิดมากได้เลยเขาจะว่ายังไงก็แล้วแต่ปล่อยเขาไปแต่คนที่เขาว่าน่ะเขาก็ยังขำสายยันอยู่
ผมว่าการให้โอกาสสำหรับคนที่ด้อยโอกาสนะครับดีกว่าให้โอกาสกับคนที่คิดจะฉวยโอกาส
ข่าวสั้น